การประเมินศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านคลองใหญ่ ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลคลองใหญ่ อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง มีเนื้อที่จำนวน เก้า ไร่ สาม งาน หกสิบสาม ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง และหมู่ที่แปด ตำบลคลองใหญ่ อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง เปิดทำการเรียนการสอน สอง ระดับ คือ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา มีผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบหก คน มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คน เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น อัตลักษณ์ของนักเรียน ยิ้มใส ไหว้สวย การดำเนินการของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา บุคลากรผู้บริหาร นางสาวปราณีฝ้ายเสม ผู้บริหารสถานศึกษา นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยการพัฒนาตนเองให้เป็นบุคคลต้นแบบ พัฒนาองค์ความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เข้าร่วมอบรมสัมมนาและเรียนรู้ตนเองเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง อีกทั้งพัฒนาตนเองเพื่อนำความรู้ขยายผลแก่บุคลากรในโรงเรียน จนได้รับรางวัลต่างๆ พร้อมทั้งสนับสนุนส่งเสริมการดำเนินกิจกรรมในทุกๆเรื่องของโรงเรียนจนโรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำไปสู่การพัฒนางานในหน้าที่ โดยมีการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอง เงื่อนไข สาม หลักการ สู่ความสมดุลแห่งสี่มิติ น้อมนำสามศาสตร์พระราชา ประสาน พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สี่ ประการ ไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง เข้าใจหลักการของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่หลักการคิดสู่ความสำเร็จ แนวทางของความสุขในการดำเนินชีวิต ผู้เรียน นักเรียนใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วย สอง เงื่อนไข สาม หลักการ สู่ความสมดุลแห่ง สี่ มิติ น้อมนำสามศาสตร์พระราชา ประสานพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สี่ ประการ ในชีวิตประจำวันทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน ซึ่งโรงเรียนได้จัดฐานกิจกรรมมีทั้งหมด แปด กลุ่มสาระ กิจกรรม สิบ ฐานการเรียนรู้ เป็นการจัดกิจกรรมให้กับผู้เรียนอย่างหลากหลาย ซึ่งในแต่ละฐานมีนักเรียนแกนนำถกบทเรียน และถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่นได้ ทำให้ผู้เรียนได้รับความรู้ความเข้าใจ และได้ลงมือปฏิบัติ หรือมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมในแต่ละฐาน ทำให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรง และเกิดทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ ในเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านคลองใหญ่ มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อย่างดียิ่ง เนื่องจากมีหลายท่านที่เป็นปราชญ์หรือแกนนำในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง กรรมการสถานศึกษาให้ความสำคัญและมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ คู่กับคู่กับสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ให้ความร่วมมือในการเป็นวิทยากร ในการให้ความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงกับโรงเรียน อย่างหลากหลาย และเกิดประโยชน์สูงสุดกับการดำเนินกิจกรรมด้านเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน ข้อมูลอาคารสถานที่แหล่งเรียนรู้สิ่งแวดล้อม อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ข้อมูลแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกสถานศึกษา แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ศูนย์การเรียนรู้ห้องสมุดโรงเรียน ห้องคอมพิวเตอร์ แหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียน สวนโต๊ะมิน สวนปาล์มลุงชม กสรบ้านคลองใหญ่ สวนแก้วสุนันทา กลุ่มทำนาตะโหมด หลงป่าคาเฟ่ ฐานการเรียนรู้หรือกิจกรรมการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ศาสตร์พระราชา เป็นแหล่งเรียนรู้ที่บอกถึงความหมายของศาสตร์พระราชา หลักการทรงงาน ยี่สิบเจ็ด ข้อ พระบรมราโชบาย หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการในพระราชดำริ และการประยุกต์ใช้ ฐานการเรียนรู้ห้องสมุดโรงเรียน นักเรียนได้ค้นคว้าความรู้ที่หลากหลายจากห้องสมุด ทำให้เกิดทักษะวิเคราะห์การอ่านการเขียน ข้อมูลด้านความสัมพันธ์ชุมชนและหน่วยงานภายนอก หนึ่ง การวางแผนและดำเนินการสร้างเครือข่ายในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา สอง ชุมชนให้ความไว้วางใจให้การสนับสนุนส่งเสริม และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา สาม สถานศึกษามีส่วนร่วมและให้การสนับสนุนชุมชนองค์กรภาคีเครือข่าย สถานศึกษาอื่นและหน่วยงานอื่น เพื่อ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา สี่ สถานศึกษาบริหารจัดการศึกษาและจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จนสามารถเป็นแบบอย่างแก่สถานศึกษาและหน่วยงานอื่นได้ ห้า ผลความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือกันระหว่างสถานศึกษา